กลิ่นที่สำหรับของคนวัยรุ่น
กลุ่มเก่านี้น่าจะดมหมดแล้ว
ใช่ลึบแล้วมันลึบถ้าบางลึบคืออะไรดินสอ
เออ เปลี่ยน ลึบฮะ
ลึบแปลว่าอะไรภาษาอีสาน มันลึบไหม
ลบเลือนหาย
ลบเลือนหายกลิ่นมันลบเลือนหายมันลึบไปหมดแล้ว แต่วันนี้ผมจะเจาะลูกค้าใหม่เลยผมขอคนดู 5,000 คนผมจะปล่อยให้แบบราคา
อ่า
ถูกที่สุด
แต่มีจำกัดนะครับ
มี5 นาที
มี 5 นาทีแล้วก็สต็อก
ผมจะขอ
อ่าสต็อกอีก
ให้ได้ไม่เยอะ
ใช่
5 กระปุก
ใช่
ผมจะขอราคาพิเศษ
อืม
แล้วกดอีกหรือทำทางกดมันคือดังแค่ไหนเบส เก่งมากถูกต้องแต่เราเป็นอาจารย์เราต้องเก่งกว่านะครับเพราะแล้ววันนี้ผมขอดูคนดู 5,000 คนผมขอ 5,000 คนได้ไหมผมถึงจะกล้าขาย
เออ
ได้ไหมถ้าไม่ถึง 5,000 ไม่ขายจะปิดแล้วกลับบ้านเลย
งั้นปิดเลยนะคะปิดเลยอ่า
ปิด ขึ้นไลฟ์คู่ได้ไหม แม่แต่ว่าแม่ก็ต้องอยู่กูนะเพราะสม
ปลุกแล้วแน่
แม่
ข้างนอกก่อนไหมพี่แซม
มันดัง ฮ่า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 ถ้าไม่ถึง 5,000 คนเราจะไม่กด
กล
เราจะไม่เปิดตะกร้าให้แต่ว่าก็คืออาจจะไม่ได้ขายหรอกกลับบ้านหรอก กลับบ้านหรอก ไปขายของไปร้องเพลงก่อน
เหลือกี่คนนี่
เหลือ900 คน
ก็
เหลือ900 คน วันนี้ใครดูอยู่
เนาะ
ขอคนละหัวใจ กลับบ้านแล้ว
นี่เสียไปแต่ขายวะเนาะหาเลาะหาพันนี่เนาะ
ถ้าเดินขายเครื่องแบบพี่น้องอยากให้ลูกพี่น้องได้สินค้าดีๆบอกหยอกพี่น้องไปสละ
น้ำตกเมื่อกี้ซื้อไม่ทันจ้าไม่เป็นไรค่ะ
เอาไปที่ ตะกร้าเขายังขึ้นบ้างตอนนี้ยังมีให้อยู่บ้างตอนนี้ อ่ะ
ตามหาเอา
ผมขอดูก่อนว่าคอมเมนต์ตอนนี้คือลูกค้าใหม่รอยกดตะกร้าเยอะมากยาดมฟินแฮงยาดมเจนซี
ตอนนี้ในตะกร้าขึ้นเท่าไหร่ครับให้ลูกค้าทุกคนดูก่อน
79 บาท
79 บาทพร้อมไหมครับ
กดเลยก็ได้นะ79 บาทกดเลยยืนยันออเดอร์ได้เลยกดเลย
ยาดมของคนรุ่นใหม่ยาดมเจนซียาดมของ คนอายุ25ทำมันจะเป็นแบบตามอายุคนทำเลยแล้วมันจะหอมมากตัวนี้ ผมให้ดูนะว่าสมุนไพรเราอัดแน่นมากสมุนไพรอัดแน่นตัวนี้วิงเวียนศีรษะนอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับผมทำงานเยอะที่สำคัญหน้าบูดหน้าเบี้ยวแบบว่าเหนื่อยล้าจากการทำงานวิงเวียนศีรษะขึ้นรถขึ้นลานะครับผมหรือว่าดูหนังฟังเพลงดมเพลินดมแล้วไม่แสบจมูกสมุนไพรเป็นกลิ่นสำหรับวัยรุ่นตัวนี้ไปเลยปกติ79 บาทวันนี้เท่าไหร่
ค่ะ
ตอนนี้ขึ้นเท่าไหร่ครับ
79ค่ะ
อ๋อตอนนี้ก็79รอแป๊บนึงนะครับ
เออ
เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละเพราะว่าวันนี้ขายราคานี้เลย79 บาทวันนี้ใครจะรับกดสินค้าได้เลยครับผมยาดมฟินแฮงเป็นแบรนด์ของผมเองผมไม่ได้อ้อยอิงหรือว่าใช้แบรนด์ใครหรือว่าผมไม่ได้โฆษณาใครคือแบรนด์ของผมเอง 100% เป็นยาดมสมุนไพรตราฟินแฮงยาดมคนรุ่นใหม่ Gen Z Generation ใหม่เท่านั้นที่ดมมันจะเข้าใจและไม่กลิ่นรบกวนคนอื่นเป็นยาดม
กินสมุนไพรที่ไม่แก่เป็นสมุนไพรที่ไม่แก่นะจ๊ะ
ใช่ ที่ คอนเซ็ปต์เราคือดมแล้วไม่แก่ดมแล้วไม่วินหัวไม่นึกถึงคุณยายดมแล้วนึกถึงแต่สาวๆหนุ่มๆเท่านั้นนะครับผม
เออ ดมแล้วไม่ขิว
ดมแล้วไม่ขิวด้วยวันนี้79 บาทครับคุณมาโอเคยัง
สักครู่นะครับ
ไปเอาน้อยนะ เบสนินทา กดได้เลยครับ79 บาทเป็นราคาพิเศษเลยครับผมราคานี้ตามนี้เลยนะครับผมเป็นราคา79 บาทสามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับเป็นยาดมสมุนไพรที่ทุกคนต้องลองดมต้องควรดม ต้องควรดม นะครับผม
แป๊บนึงนะครับ
มีจำนวนจำกัดนะจ๊ะ79 บาท หายากมากเพราะว่าผลิตล็อตละ10 ชิ้น
ใช่คือจริงๆแล้วผมอยากให้ทุกคนลองใช้ดูเพราะเป็นยาดมที่เป็นกลิ่นคำว่ายาดมเนาะคำว่ายาดมเนี่ยมันไม่ได้แปลมาจากคำว่าต้องวินหัวนะคือเราดมแล้วเราสดชื่นเหมือนเวลาเราว่างอย่างเงี้ยเราก็ดมได้แต่ผมอ่ะบอกทางโรงงานว่าก่อนที่ผมจะ กดมาทำขายเนี่ยผมบอกว่าผมขอยาดมที่ ไม่เหมือนใครผมขอกลิ่นเอกลักษณ์ ผมขอกลิ่นที่มันเป็น เฉพาะผมได้ไหมแบบเฉพาะแบบดมแล้วนึกถึงแต่ฟินแฮงเลยไม่ต้องไปนึกถึงคนอื่นคนไกลดมแล้วนึกถึงฟินแฮงอย่างเดียวครับพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ใครสนใจสามารถกดสั่งซื้อได้เลยยาดมฟินแฮงดมแล้วมีแรงทุกคืนมีแรงในการสู้ชีวิตเป็นยาดมของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ชีวิตต้องสู้ชีวิตต้องสู้ต้องสู้
หอมจริงลองซื้อมาหนึ่งกระปุกโดนแม่แย่งไปแล้วนั่นเห็นไหมล่ะ เห็นไหม
เราขายใน TikTok เท่านั้นถูกต้องไหมคะ
เห็นไหม
เออ
ดมแล้วชอบมาก
ชอบกระจีบเลยชอบกระจีบเลยเซ่
สั่งมา1 โหลแล้วค่ะบอสเลิศมาก หอมจริงค่ะขอบคุณนะครับของเขาดีจริงไม่ ต้องโม้ใช่หอมจริงไม่ได้โม้ หอมจริงเป็นโม้มีอยู่จริงเพราะว่าคุณพ่อสมรักคำสิงห์แกก็เขาเรียกว่าอะไรแกก็ดมอยู่แล้วแกก็บอกว่าคือยาดมของเรามันหอมจริงๆแล้วแกไปฝรั่งเศส แล้วมีคนถามซื้อแกเยอะมากแกดมยี่ห้อเนี้ยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าพรีเซนเตอร์ก็ลูกสาวแกเนาะ แล้วมันก็
หอมเย็นสบาย
หอมเย็นสบายไม่ดมแล้วรู้สึกไม่อึดอัด เป็นยาดมดมแล้วไม่อึดอัดในจมูกเราดมได้ตลอดดมได้เรื่อยๆดมได้แบบ ตลอดเวลา ที่สำคัญนะวันนี้ใครกดตะกร้าสั่งซื้อ จะโชคดีเพราะอะไรรู้ไหมเพราะตะกร้าผมขาดไปเดือนนึงอ่ะยาดมผมหายไปเดือนนึงอ่ะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ายาดมห้องนี่ผลิตออกมานี่ ผลิตเท่าไหร่ก็ไม่ทันส่งมาแล้วเป็นพันกระปุกพันกระปุกอันนี้คือเราขายออนไลน์นะพันกระปุกพันบ้านพันบ้านพันบ้านไม่ใช่พันสิพันบ้าน คนหนึ่งสั่ง5 กระปุก
บ้านหนึ่งสั่ง
ถ้าเกิดพันกระปุกก็5,000 กระปุกไอ้ถ้าเกิดพันกระปุกก็5,000เฮ้ยยังวะ
บ้านอ่ะ
อ๋อถ้าพันออเดอร์5,000 บ้าน เอ๊ะประมาณพันออเดอร์ฮะ
อ่ะดมดมก่อนดมก่อนเนาะดมหน่อยดมหน่อย ถ้า5,000บ้านก็5,000ออเดอร์5,000กระปุกหรือบางบ้านเขาก็สั่งมา
ไม่ใช่ถ้าพันออเดอร์เนี่ยอาจจะ 5,000 กระปุกเพราะบางคนสั่ง5 ชิ้น
อ่า
5ชิ้นคูณพันก็ 5,000
ทุกคน flash sale มาแล้วครับ
จาก 79 บาทเหลือ
62 บาท 62 บาท
เอาเลิศ
62 บาทเก๋ๆเอายังไงล่ะคะท่านผู้ชม อันนี้ได้จากทาง TikTok ใช่ไหมนี่ TikTok เมตตากรุณาอุเบกขาให้เราวันนี้ TikTok ให้ราคา62 บาทครับ
TikTok ก็จะไปหักเรา สต็อกมีไม่เยอะนะครับ
หมดแล้วหมดเลย62 บาท
62 บาทกดแล้วกดเลยเป็นยาดมที่ทุกคนควรดม
ตะกร้าหนึ่งออเดอร์หมดครับ
จบละ
ฮะ
พอกลับบ้าน
ตอนนี้เหลือ2ชิ้นนะครับ
กลับบ้านหมดแล้ว หนึ่งแล้วหมดหรอ
ใช่หนึ่งออเดอร์หมด
เธอใส่ไปตั้งหลายร้อยเนี่ยนะ
ก็ราคา flash sale มันได้แค่นี้ครับ
โอ้เป็นลม ตั้งทีละพี่น้องให้อะไรกับพ่อขาย
เศร้าหรือตีบันนี้
เหลือ2ชิ้นครับตอนนี้เท่าไหร่ราคา2ชิ้นพี่เหี่ยว
มีแต่2 ชิ้นใช่ไหม
ใช่ครับพี่เหี่ยวลองซื้อดู2ชิ้นกี่บาท
ลองกดสิฉันกดกับอะไรฉันเบิ่งช่องของกับอะไร โอ้อยากลองแห่ได้วะ
อุ้ย2ชิ้นเหลือ145 บาท
อุ้ย2 ชิ้นคุ้มกว่าตกเท่าไหร่วะ
145
2 ชิ้นคุ้มกว่า2 ชิ้นคุ้มกว่า
72 บาท
โอ้ถูกมากเลย2 ชิ้นคุ้มกว่าพี่น้อง เอา2 ชิ้นละจบปะ เราไม่ขาย1 ชิ้นหรอกมันจะเหมือนเบ๊คำสิงเบนเด
หนึ่งชิ้นมีคนกดยกเลิกนะครับ
มันจะเหลือหรอ
ใช่มันจะเด้งขึ้นมา
แสดงว่าเขาไปเอา2 ชิ้น แสดงว่าเขาไปเอา2 ชิ้น
มันแล้วแต่ตอนนี้แอคเขาว่าบางคนหนึ่งชิ้นถูกกว่าสองชิ้นถูกกว่าแพงกว่า
แล้วแต่เขา ยาดมที่กำลังมาแรงยาดมสมุนไพรตาฟินแหงตัวนี้กระปุกใหญ่มากให้ดูหน้าผมนี่เลย
อุ้ย ฉันเอา12 ชิ้นดีกว่า
ทำไม มันคุ้มหรอ
เหลือ5 บาทไหม
เหลือ2 บาทเอง
แกยาดมผมอะตอนนี้ดังมากแล้วเป็นยาดมกลิ่นไม่แก่นะครับผมเป็นยาดมสำหรับคนรุ่นใหม่พกขึ้นเครื่องเปิดแล้วไม่รบกวนเพื่อนบ้านไม่รบกวนเพื่อนร่วมโดยสารไม่เขาเรียกว่าอะไรเป็นยาดมที่พกขึ้นเครื่องบินแล้วไม่รบกวนผู้โดยสารท่านอื่นนะครับเป็นยาดมที่ขึ้นรถบัส รถไฟเปิดแล้วไม่รบกวนผู้โดยสารท่านอื่นหมายความว่ายังไงหมายความว่าเป็นยาดมที่เปิดแล้วได้กลิ่นเฉพาะแต่ตัวเองเราไม่ถึงได้กลิ่นคนอื่นก็ไม่เหม็นเพราะมันจะจางเร็วหมายว่าระยะมันจะหอมเฉพาะคน
มันเป็นกลิ่นสดชื่นเป็นสมุนไพรที่สดชื่นไม่ได้เป็นสมุนไพร
ใช่ สูตรนางคือ Morning Fresh
ไม่ได้เป็นสมุนไพรที่มีกลิ่นฉุน
ใช่ไม่ฉุนไม่ใช่
อ่า ไม่โบราณมันก็เลยเข้าได้กับทุกเพศทุกวัยใช้ได้หมดเลย
ไม่แก่ ไม่เหม็นเขียว
เออ
ใช่ เป็นยาดมที่ไม่เหม็นเขียวเพราะแล้ววันนี้ใครกดได้2 ชิ้น100 กว่าบาท104ใช่ไหม
อุ้ยฉันกดได้12 ชิ้น2 บาทเองไอ้เขาฉันอ่ะได้2 บาท
กดงั้นกดเลย
แต่ตอนนี้หนึ่งชิ้นคุ้มกว่าครับ
1 ชิ้นจะมีขาย
หนึ่งชิ้นมันดี
ใช่มีครับ
ไหมล่ะ มาขอตะกร้า1 ชิ้น เอางี้มีคนอยากได้1 ชิ้นไหมเม้นก่อน มาเหรอ
มาแล้วครับ เอาเป็นอีกอย่างครับ เกิดอะไรขึ้น
มันเหลือเท่าไหร่
เหลือ53ครับ
เอา
หนึ่งชิ้นหรอ
คือถือแท้
ใช่ถูกมาก
เขาสิย่างอย่างบ่นี่
บอ
เฮ็ดอย่าง อย่าเฮ็ด เอา
เออ
สั่งแล้วค่ะ
พี่น้อง
สั่งตุน30ชิ้นแล้วคุณมา
เอา ใครกดทางรีบกดนะใครอยากได้ราคาพิเศษ1ชิ้นกดเลยกดกดกด หมดแล้วหมดเลย ถ้ามันขึ้นหมดคือหมดนะ
ใช่ครับ
ถ้าขึ้นหมดแล้วบอกกันนะ ถ้าขึ้นหมดแล้วบอกเลยยาดมฟินแฮงครับพี่น้อง รีบรีบกดเลยพี่น้องรีบกดเร็วๆ เป็นยาดมสมุนไพรที่กำลังมาแรงที่สุดตอนนี้บอกเลย ขึ้นลำดับเลยตอนนี้บอกเลย แล้ว คนใช้แล้วคนติดใจเยอะมากยาดมผมอ่ะ มาเลยครับ1กระปุก
หนึ่งชิ้นหมดครับ
หมดแล้ว
ใช่ฉันกดไม่ได้แหมคือชิ้นเมื่อกี้
หมดแล้วไปนอนก่อนนะ ไปทำงานก่อนนะ
ขอหน่อยให้หน่อยขนาดเรายังขอคนอื่นได้เลยเราขอตัวเอง
ไปก่อนนะ ไปทำงานก่อนนะ ไปขึ้นเวทีก่อนเด้อเดี๋ยวเขาจะว่าไม่ไปทำงานวง อุ้ยอันนี้มันกับบอได้กินนะเทีย อันนี้ถ้าบ้านมือหนึ่งบ้านพอมามือนานมาเนี่ย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ทำไหมล่ะตอนนี้ขายไหม
ขายชา
ฮะ
ขายชามันด่วน
ขาย
มันจะเป็นต้อง
หมดหมดหมด
ไม่จะเป็นสีขาวเนี่ย
กดได้กระปุกเดียว
หมดเหรอ
หมด หมดหมด
ตอนนี้มี 2ชิ้นขึ้นไป
แค่เราหมดเหรอ
ไม่ใช่มด AN มดนะ
เออฮะละเป้ากด มันจะหมดก่อนมันจะหมด กินมาศูนย์พักกิน
ทุกคนเติมตะกร้าหนึ่งชิ้นให้แล้วนะครับตอนนี้ flash sale เหลือกี่นาทีครับ
10หรือเปล่า9 นาทีกว่า
อย่าไปกินอ่างเพื่อนเพื่อนสิอยากนั่ง
เห็นมาเลย
เราแต่งรูปกันแบบ
ยาดม เท่าแต่ไหนเนี่ยเขาอยากดูเนาะเหตุผมยังใช่ไหมไปรถเอาผมแปดแฉก
อยู่ไม่อยากไปซูมอะไรข้างหลังนะ
ไม่อย่างส้มดอกบ่เบื่อติ
<laughs>
ฉันเบื่อ วันนี้ทำผมแปดแฉกเมื่อวานนี้ อันนั้นพี่เหรอฮะสี่แฉกสี่แฉกแล้ววันนี้ทำ20แฉก
ก็น่าจะเป็นซูเปอร์ไซยา
ว่าต่างเลยต่างเลยแบบว่าบ่เห็นหงว่าลายแฉก
ผมแทกตา
ใครกดวันนี้
ขายเท่าไหร่
เอาไปได้129
หนึ่งกระปุก
สั่งมาลองแล้วค่ะหอมไหม หอมมาพี่หอมบอก หนึ่งกระปุกวันนี้เห็นราคา79 บาทไหมถ้าคุณเห็น79 บาทคุณรีบกดเพราะว่าต่อให้ราคาไม่ลดขายดีอยู่แล้ว เพราะว่าคนเอาไปฝากพ่อฝากแม่ปีใหม่คนเอาไปฝากกันเยอะมาก คนเอาฝากพ่อฝากแม่ฝากพี่ฝากพี่ป้าน้าอาเยอะมากตอนนี้ยาดมฟินแฮงรีบกดตะกร้าเลยนะครับผมจากราคา79 บาทวันนี้เหลือ75 บาทแต่บางคนได้ถูกกว่านั้นอีกดูซิได้เท่าไหร่ลองดูสิ70 บาทเห็นไหมล่ะ เห็นไหม เห็นไหมผมบอกแล้ว ผมบอกแล้ว ผมบอกแล้ว ผมบอกแล้ว
บางคนได้62 บาทค่ะ
เป็นกลิ่น ไม่เหมือนใคร เฮ้ย พี่ บางคนได้50 บาท พี่น้อง ยาดมขายได้ขายเกาหลีเด้ ยาดมผมขายที่เกาหลีนะนี่ ส่งออกเกาหลี เนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์เยอรมัน สวีเดน ยาดมตัวเนี้ยตอนนี้ขายอยู่นะ ทำไมสินค้าหมดเร็วรู้ไหมเพราะว่าอะไรรู้ไหม อันเนี้ย ผมส่งไปเมืองนอกด้วยคนไทยในเมืองนอกติดมากตอนเนี้ยอยู่เมืองนอกกำลังขายดีแล้วเมืองไทยรออะไรอยู่ เมืองนอกขายกระปุกละ270 บาท เกาหลีขายกระปุกละ180 บาท เพราะผมใส่สมุนไพร ที่มีคุณภาพ พลาดแล้ววันนี้เมืองนอกเมืองเกาหลีขาย180ฟินแลนด์สวีเดนยุโรป280บางที่300 บาทอันนี้ขายเมืองนอกดิ อันนี้ขายเมืองนอก ขายเมืองนอกราคานี้จริงๆขายเมืองนอกราคานี้ เพราะว่าเราเลือกแต่ของพรีเมียมให้ทุกคนได้ดมแล้วกลิ่นมันไม่เขียว กลิ่นมันไม่ฉุนไม่แสบจมูก เมืองนอกขาย280ไปเช็คเลยเขาขาย10 ยูโร20 ยูโร ถ้า20 ยูโรนี่เท่ากับเกือบ800ดิ ถ้าเขาขายอันละ5 ยูโร2 ยูโรหนึ่ง38 บาทตอนนี้ ยูโรหนึ่ง38 บาท บางคนขายราคาเมืองนอกมันเป็นราคาเมืองนอก ปกติไม่208เนี่ย บางเขาขาย5 ยูโรถึง7 ยูโร5ถึง7 ยูโรแปลว่า280กับ300อันไหน129แต่วันนี้79 บาท ได้เปรียบคนอยู่เมืองนอกสุดๆได้เปรียบคนอยู่ต่างประเทศสุดๆ อังกฤษขาย250 บาทจ้านั่นเห็นบอพี่น้องใครบอกแล้วอีหลีใครบอกได้ตั๋ว เขาไม่ได้โกหกนะผมไม่ได้โกหกนะเมืองนอกมันขายแบบราคาแบบโหดมาก เมืองนอกขายราคาโหดมากผมบอกเลย เมืองนอกขายราคาโหด แล้วผมขายเอง79 บาทเป็นอย่างสิบ่ซื้อเนาะพี่น้อง กระไรจะไปซื้อมาล่ะ ทำไมถึงจะไม่ซื้อล่ะใช่ไหมล่ะเพราะแล้ววันนี้ฟินแลนด์5 ยูโร
5 ยูโรเท่าไหร่
อ่ะ เดี๋ยวผมคูณให้นะ ฟินแลนด์5 ยูโร ใครอยู่ประเทศไหน พูดราคาจริงมาเลย5 ยูโรนะ38คูณ5 190 บาท190 บาท ฟินแลนด์ขาย190 บาทพี่ เช่ เทเพราะแล้วฟินแลนด์ขาย100สิงคโปร์ขายเท่าไหร่ ยาดมผมไม่ไปหลายประเทศแล้วไม่ได้ขายแค่ไทยครับผมขาย ไปแล้วไปเทื่อละ 3,000 4,000 ไปเทื่อละหมื่น มีไหมมีประเทศไหนอีกไหม แต่วันนี้เมืองไทยขาย79 บาท แต่วันนี้เมืองไทยขาย79 บาท โอ้โหคนกดหนักมากตอนนี้ตะกร้าแบบไปแบบโอ้โหแบบพรุ่งนี้เตรียมตัวพนักงานเตรียมตัวหงายหลัง วันนี้อย่างหล่อเกาหลีเกาใจขอบคุณนะครับแต่หน้า10 วิจริงๆ10 วิแบบ10 วิแต่เรามีตาเกาหลีอย่างเงี้ย ถ้าเช่นนั้นถือว่าเราราคาไทยราคาไทยสูงสุดแล้วเป็นราคาของคนไทยแต่ถ้าเกิดไปลอนดอนไปอังกฤษเนี่ย บอกเลยจบ อังกฤษเขาใช้เงินปอนด์ อังกฤษใช้เงินปอนด์ขอไปทางหน่อยอันนี้ไม่มีไปทางใช่ไหม
มีครับ
ไปทางได้หรอพี่ไปทางได้หรอ ไป บางประเทศ280เกาหลีขายเท่าไหร่ใครซื้อที่เกาหลีขอราคาเกาหลีหน่อยได้ไหมใครอยู่เกาหลีบ้างตอนนี้มีไหม คนที่เกาหลีใช้ราคาไหน ยาดมฟินแฮงใช้ราคาไหนครับ ปกติจะยังขายในไทย อ๋อมันก็เป็นช่วงนะครับ มีเก็บปลายทางมีครับอีก3 นาทีนะครับ อีก3 นาทีนะ 7,000 วอน ไปเท่าไหร่
7,000 วอนเท่ากับกี่บาท
ใช่อันนี้คนเกาหลีเขาที่เขาใช้อยู่ที่นู่น
7,000 วอนเท่ากับ
เขาบอกว่า 150โอ้ เฮ้ย
150 บาท151
150เลยเหรอเกาหลีอ่ะ แล้วบ้านเราได้79 บาทไม่กดหรอพี่ จริงไม่กดจริงๆหรอ แล้วมันดมนะแบบ
ซื้อตุนเลยจ้าซื้อตุนไว้สงกรานต์อีกคนกลับมาจากเมืองนอกก็จะได้แจกแจกแจกไง
เฮ้ยหอม คือมันสดชื่นอ่ะ คือมันสดชื่นสมุนไพรเต็มสมุนไพรจุก
จุ
ๆสมุนไพรแน่นๆ3 ชิ้นได้201 บาท เห็นไหมล่ะ เห็นบอ สั่งแล้วค่ะ
เป็นกระปุกไหมครับ
ไม่ บางคนเห็นพลอยเกียร์นี่พี่น้องผู้บอกเขาเห็นยัง
พี่เอาเป็นกระปุก กี่กรัม
จะเด้อ
ดมด้วยตาเปล่า